สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ กับ stevekung วันนี้อยู่กันใน Minecraft Snapshot 23w07a ใน Snapshot นี้ถือว่าจัดเต็มมากๆครับ เขาได้เพิ่ม 3 ฟีเจอร์ใหญ่ๆเข้ามา จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ เพิ่ม biome ใหม่ Cherry Grove เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวครับ ที่เขาจะเพิ่ม biome นี้เข้ามา biome นี้นะเป็นป่าซากุระนะ เจอได้บนภูเขาสูง นี่เลยครับ พาชมรอบๆนิดนึงครับ นี่ความสวยงามของ biome นี้ สีหญ้าของ biome นี้เนี่ยก็จะออกแนวแบบสีเขียวอมเหลืองอะเนาะ ส่วนสีน้ำของมันก็จะออกแนวฟ้าๆแบบนี้นะ อู้สวยงาม นี่เลยครับไฮไลท์ของเราต้นซากุระนั่นเองครับลำต้นของมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะคล้ายๆส้อมนะ ส่วนใบของมันเนี่ยก็จะเป็นพุ่มกลมๆแบบนี้เนาะ ใบไม้ของมันเนี่ยจะมี particle แบบกลมๆหล่นลงมาด้วยนะ อันนี้เดี๋ยว insert ภาพแบบไม่ใส่ mod ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง พอใส่เจ้า mod Falling Leaf ไปเงี้ยมันทำให้ดูแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นอ่ะ เนี่ยครับสวยงาม และซากุระบางต้นเนี่ยก็จะมีรังผึ้งออกมาด้วยนะครับ และบนพื้นของ biome นี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้ใหม่นะครับ ดอกไม้นี้มีชื่อว่า Pink Petal ครับ หรือกีบดอกไม้สีชมพู ดอกไม้นี้สามารถวางหันทิศได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็วางเพิ่มเข้าไปได้ด้วย วางได้สูงสุด 4 ครั้ง สามารถปั๊มได้ครับโดยการใช้ bone meal แบบนี้ พอมันครบ 4 แล้วเนี่ย ก็กดคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนของมันออกมา เนี่ยครับปั๊มได้เรื่อยๆเลยครับ ใช้มือทุบเก็บดอกไม้นี้ได้ หรือถ้าจะให้เร็วกว่านี้ก็ใช้โฮเอาครับ พอเราเก็บมาแล้วจะเอาไปปลูกต่อก็ได้ หรือว่าจะเอาไป craft เป็นสีชมพูก็ยังได้ นี่แน่49 อัน เนี่ย เดินชมนิดนึง จะสังเกตว่ามีไม้ใหม่เข้ามาด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ยินดีต้อนรับตระกูลไม้ใหม่นะครับ ไม้นี้มีชื่อว่าไม้เชอร์รี่ นี่แหละครับ ก็จะมีต้นอ่อนของมัน sapling เงี้ย เอาไปใส่ใน flower pot ก็ได้นะครับ สวยงาม เอาไว้ตกแต่ง ส่วนนี้ก็เป็นใบไม้ของมันนะครับ ใบเชอร์รี่นะ ไม้ล็อกหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำไมสีมันดูน่ากินจังเลย วางแนวนอนได้ ปอกเปลือกก็ได้นะ ไอปอกเปลือกเนี่ย เอาจริงนะมันเหมือนป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่อะ <laughs> เห็นแล้วอยากกินแล้ว วางแนวนอนได้ แปรรูปมาเป็นไม้ plank ไม้ plank หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ แปรรูปมาเป็น stair slab fence fence gate pressure plate button ประตู trapdoor ป้าย หรือว่า hanging sign ก็ได้เช่นกัน craft เป็นเรือก็ได้นะ เรือก็จะสีมุ้งมิ้งอย่างนี้นะ <laughs> มันดูน่ากินอ่ะ และไม้ชนิดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะมีเสียงของมันด้วย ครับผมก็มีประมาณนี้ครับสำหรับไม้ใหม่ของเราไม้เชอรี่เชื่อว่าถูกใจสายสร้างหลายๆคนแน่นอนครับ มากันแล้วครับสำหรับผู้ชนะของม็อบโหวตปี 2022 เจ้า sniffer ม็อบโบราณของเรานั่นเองครับเทียบจากขนาดตัวมันแล้วเนี่ยตัวมันค่อนข้างใหญ่มากนะ hitbox ประมาณ 2x2 ได้ถ้าให้เทียบกับตัวผมเองเนี่ยก็ <laughs> สูงกว่าตัวผมอีกนะถ้าเทียบกับขนาดตัวแล้วเนี่ยมันมีเลือดอยู่แค่14หัวใจเองครับก็น้อยอยู่นะ เจ้า sniffer เนี่ยเรายังไม่สามารถหาได้ทั่วไปตามธรรมชาติเพราะว่าเขายังไม่ได้เพิ่มไข่ของมันเข้ามา ยกเว้นของครีเอทีฟนะความสามารถของมันเนี่ยคือการดมหา seed แล้วก็ขุดขึ้นมาซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังดมหา seed อยู่นั่นเองครับ <laughs> น่ารักอ่ะซึ่ง seed ที่ว่านี้ก็คือ Torch Flower ครับ นี่ได้มาแล้ว Torch Flower Seed เอ้ยน้อง happy ว่ะผมจะให้ดูแอนิเมชันของมันด้วยครับเพราะว่ามันดูค่อนข้าง smooth มากเลยครับ <laughs> ดูน่ากลัวนะถ้ามันหันหน้ามาอย่างเงี้ย นี่มันแพ็กแมนนี่หว่า เย่ได้ seed แล้ว อ๋อ happy seed ตัวนี้เมื่อเราได้มาแล้วเอาไว้ใช้ผสมพันธุ์ sniffer ครับแล้วก็เอาไปปลูกได้ด้วยแต่เดี๋ยวไว้มาดูกันทีหลังการดมหา seed ของเจ้า sniffer เนี่ยจะติด cooldown อยู่8นาทีและพอมันเจอ seed แล้วเนี่ยมันก็จะ save บล็อกตรงนั้นไว้ด้วยว่ามันเคยหาแล้วมันจะไม่วนกลับมาดมหาที่เดิมอีกและ sniffer ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถดมหา seed ได้แค่20ครั้งและมันจะไม่ดมหาอีกเลยครับเรียกได้ว่าเกิดมาใช้จมูกได้คุ้มจริงๆ เนี่ยผสมพันธุ์ ไปเลยลูก ได้ลูกมันมาแล้วลูกมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้ยแม่มันบัง <laughs> โอ้ยบังไปหมดแล้วไม่เห็นนี่ลูก sniffer โอ้โหเอาจริงๆตัวก็ <laughs> ครึ่งตัวแล้วนะถ้าเทียบกับตัวผมเนี่ยและการฆ่ามันเนี่ยมันก็จะ drop moss block ด้วยนะครับซึ่งได้นิดเดียวไม่คุ้มนะและต้องใช้คนฆ่าด้วย เนี่ยได้แค่บล็อกเดียวเอง <laughs> ไม่นะมาต่อกันที่พืชตัวใหม่ครับ Torch Flower ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องเอา seed มันมาปลูกนะครับวางไป หน้าตาพืชก็จะเป็นแบบนี้ stage แรกใช้ bone meal เร่งให้โตได้ครับ นี่ อันนี้คือ stage 2และนี่ก็จะเป็น stage สุดท้าย stage 3พอมันโตเต็มที่แล้วก็เก็บได้ ก็จะได้ torch flower มา ส่วนอันอื่นๆที่ยังไม่โตก็เก็บมาเป็น seed เอาไปปลูกต่อได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือผมลืมบอกไป torch flower seed เนี่ยมีเพียงแค่ sniffer เท่านั้นนะครับที่สามารถหาได้ torch flower เอาไปใส่ใน flower pot ก็ได้นะครับ เอาไปตกแต่ง หรือจะเอาไปทำเป็นสีย้อมสีส้มก็ได้เช่นกัน และมันไม่เรืองแสงครับ Time set midnight มืดตื้อผมเชื่อว่าทุกคนขัดใจแน่ๆครับ ขึ้นชื่อว่า torch flower แล้วเนี่ยทำไมมันถึงไม่มีแสงอ่ะมา นี่เลยครับ ผมทำมาให้ทุกคนดูละเผื่ออาจจะหายขัดใจกันได้บ้างนะ <laughs> นี่แหละครับ torch flower มีแสงและ ผมเห็นทวิตหลายๆ อันที่บ่นเลยว่า เอ๊ะทำไมมันถึงไม่มีแสง ก็นั่นแหละนะ sniffer ดมขอ feedback แล้วอ่ะหวังว่าโมแจงน่าจะรับไปนะ เพราะว่าหลายๆคนก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ใช่ ผมก็ด้วย ผมก็ทำมาให้แบบทุกคนหายขัดใจเล่นๆกันไปก่อนนะ เพิ่มระบบใหม่ Archaeology หรือว่าโบราณคดี ระบบใหม่ที่ว่านี้จะพาเราไปขุดค้นประวัติศาสตร์ของ Minecraft กัน โดยที่ที่เราจะไปหากันเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ที่ครับ ก็คือพีระมิดทะเลทราย แล้วก็บ่อน้ำทะเลทราย เรามาเริ่มจากพีระมิดกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยเครื่องมือใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือ brush หรือว่าแปรง วิธีการ craft ก็ง่ายๆเลยครับ ใช้ string 3 อัน แล้วก็ stick 2 อัน ก็จะกลายเป็น string pickaxe นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็จะกลายเป็น brush นั่นเองครับ ไอ้เจ้านี่มีวันพังนะครับ สามารถปัดได้แค่ 64 บล็อกเท่านั้น มาเริ่มกันเลยครับ ซึ่งในพีระมิดเนี่ยจะมีการอัปเดตนิดหน่อยนะครับ ก็คือมันจะมีห้องที่มีทรายโผล่มา โอเคไม่มีที่ว่านี่ creeper นะ <laughs> นี่เลยครับ ก็คือตรงนี้ขุดลงไปเลยครับ แต่ต้องขุดแบบระมัดระวังนิดนึงนะ สังเกตว่ามันจะมีบล็อกทรายใหม่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือ suspicious sand หรือแปลเป็นไทยว่าเป็นทรายพิศวงทราย sus บล็อกนี้แหละครับที่เราจะต้องใช้แปรงในการปัดหาของ แต่อามา เรามาขุดห้องให้มันอะ oh no ผมทำแตกไปบล็อกหนึ่งเมื่อกี้ท่านผู้ชมไม่น่าจะทันได้ดูครับ เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ พอเราขุดเจอเจ้าทรายพวกนี้แล้วเนี่ย จะต้องระวังมากๆนะครับ อย่าให้พลาดเหมือนเมื่อกี้ <laughs> เพราะถ้าเผลอไปทุบมันเนี่ย มันก็จะหายไปเลยนะ อย่างผมจะขุดบล็อกนี้โดยใช้ silk touch หายไปเลย หรือว่ามันหล่นลงมา แบบนี้ก็จะหายไปเหมือนกัน และเสียงของเจ้าบล็อกนี้เนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันด้วย มันจะเหมือนกับว่ามีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะครับเวลาเราทุบเมื่อกี้อ่ะมาถึงเวลาปัดเศษครับผมใช้แปรงคลิกขวาไปที่ทรายบล็อกนี้นะ อู้ได้ TNT ด้วย นี่ได้มาแล้วครับ TNT 1บล็อกปัดด้านไหนไอเทมก็จะโผล่ด้านนั้นครับก็น่ารักดีนะเนี่ยค่อยๆโผล่ขึ้นมา นี่ได้มาแล้วครับได้เศษเครื่องปั้นดินเผามาครับเดี๋ยวไอเทมตัวนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงและจากที่เราใช้แปรงปัดเมื่อกี้เนี่ยพอเราปัดเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นบล็อกทรายปกติแบบนี้และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราหยุดปัดกระทันหัน ของมันก็จะแวบกลับเข้าไปในทรายนะ <laughs> น่ารักดีพอปัดอีกรอบมันก็จะเป็นไอเทมเดิมที่เราเห็นแบบเมื่อกี้เลยนะ อู้ได้ shard อันใหม่ว่ะเฮ้ยจัดการเคลียร์พื้นที่นะครับอันนี้คือห้องที่เราจะต้องมาหา Suspicious Sand นั่นเองลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ขุดลงไปเนี่ยไม่มีห้องลับอีกห้องนะ <laughs> ใจเย็นนะครับของที่ได้จากพีระมิดเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยครับ Archer Pottery Shard Price Pottery Shard Skull Pottery Shard Diamond Emerald Gunpowder แล้วก็ TNT โอเคมาไปต่อกันที่บ่อน้ำทะเลทรายกันเลยครับในที่สุดบ่อน้ำทะเลทรายก็มีการอัปเดตสักทีนะครับนี่แหละครับเราจะเห็นทรายพิศวงเนี่ยอยู่ข้างใต้บ่อน้ำก็ให้ทำการดูดน้ำออกให้หมดแล้วก็นั่งปัดเหมือนเดิมเลยครับ ได้อะไรเอ่ย ได้ <laughs> stick สุ่มกาชาอีกแล้วขุดอันนี้ได้ brick ก้อนด้วยแฮะอันนี้ ได้ <laughs> stick แฮะ อันสุดท้าย ได้ shard ไหม ได้ brick ว่ะ เกลือโคตรของที่ได้จากบ่อน้ำทะเลทรายก็จะมีตามนี้เลยครับ Armsa Pottery Shard Emerald Brick Stick แล้วก็ Suspicious Steel ซุปตัวนี้ก็จะสุ่มเอฟเฟกต์ด้วยนะฉะนั้นก็ใครดวงดีก็ได้ของดีไปนั่นแหละครับมาในส่วนของไอเทมใหม่กันบ้างนะก็คือเศษเครื่องปั้นดินเผาหรือว่า Pottery Shard เจ้าพวกนี้เอาไป craft เป็น Decorate Pot ได้หรือว่าเป็นหม้อตกแต่งนั่นเองครับวิธีการ craft ก็ตามนี้เลยครับสามารถใช้ brick ธรรมดาเนี่ย craft เป็นหม้อก็ได้นะครับ จะได้หม้อมา1อันหรือว่าจะใส่รวมกับเศษเครื่องปั้นดินเผาอื่นๆก็ได้เช่นกันนี่ครับเราก็จะได้ลายทั้งหมด4ลายในหม้ออันเดียวอันนี้แบบธรรมดาครับไม่มีลวดลายอะไรทั้งนั้นหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับอีกอันนึงก็จะเป็นแบบนี้นะที่เรา craft มาเมื่อกี้นะครับก็จะมีลายครบทั้ง4ด้านเลยเดี๋ยวเราจะ craft แบบ custom ก็ได้นะครับด้านหนึ่งไม่มีลายเงี้ยนี่อ่ะได้ละ นะสังเกตว่ามันจะมีอยู่ด้านหนึ่งที่ไม่มีลายเป็นไพส์เนาะสามารถวางแบบหันทิศได้นะครับไอลายธนูเนี่ยก็จะหันหน้ามาที่ตัวเราแบบนี้นะ หรือว่าจะวางในน้ำก็ได้เช่นกันครับ หม้อน้ำส่วนการเก็บหม้อเนี่ยเราสามารถใช้มือเปล่าทุบออกได้เลยครับเพราะว่ามันค่อนข้างเปราะบางมากๆแล้วก็ถ้าจะเก็บแบบปกติก็ใช้ silk touch แบบนี้ หรือถ้าเราอยากจะทุบเอาเศษที่เรา craft ไปแล้วเนี่ยคืนมาก็ได้เช่นกันครับโดยการใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับในนี้ที่ไม่มี silk touch เอามาทุบหม้อนะครับเช่นผมจะใช้ตัว pickaxe แล้วกันนะ แบบนี้ครับเราก็จะได้เศษคืนมาแล้วก็เอากลับไป craft ใหม่ได้จะเปลี่ยนเป็นลายอะไรก็ได้ตามใจเราอย่างเงี้ยครับ เอาออกมาปุ๊บไม่ถูกใจ นะครับเอาไป craft ใหม่ได้เหมือนเดิมในส่วนของหม้อกับทรายพิศวงเนี่ยเราสามารถ custom ของได้อย่างเช่นผมทุบหม้อนี้ก็จะได้แร่ต่างๆออกมา หรือว่าจะเป็นกองทอง หรือ เค้กก็ได้เช่นกันส่วนทรายเมื่อเราใช้แปรงปัด ก็จะได้ดาบเพชร หรือ Netherite Ingot หรือจะได้น้องในถังก็ทำได้เช่นกัน โผล่ขึ้นมาแล้ว <laughs> งอ ก็ทำเป็นมินิเกมเล็กๆได้เลยนะ ปรับการผสมพันธุ์ม้าให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยก่อนหน้านี้เนี่ยในการผสมม้าเพื่อให้ได้ stat ที่ดีกว่าทำได้ยากมากๆนะครับ หรือไม่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ stat ดีกว่า เว้นแต่คุณจะใช้ Data Pack แก้เอานะ ในเวอร์ชันนี้เขาก็แก้ให้มันดีขึ้นนะครับ ในหน้าเว็บนี้ก็จะมี preset ให้ เขาได้สาธิตให้ดูว่าถ้าเรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดี เราก็จะได้ตัวลูกที่ดีกว่าพ่อแม่เลย เช่นผมลอง preset ตัวนี้ก็จะได้ลูกที่เร็วกว่าพ่อแม่ถึง 37% โดยก่อนหน้านี้เนี่ยสีแดงเนี่ยก็คือก่อนเขาแก้ก็ได้ 0% ไปเลยนะครับ ก็คือไม่มีโอกาสที่จะได้แบบตัวลูกดีๆ อันที่แก้แล้วเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันนี้นี่แหละ ถึงแม้คุณจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี breed ไปยังไงก็ไม่มีทางไปสุดนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณนี้เลยครับ พอเขาแก้แล้วมันก็จะมีโอกาสไปถึงตรงนี้เลยครับ อัปเดตใหม่ให้กับ jukebox มันจะปล่อยสัญญาณ redstone 15 บล็อกเมื่อใส่แผ่นเพลงเข้าไป และมันสามารถใช้กับ dropper และก็ hopper ได้แล้วครับ นี่เลยอ่ะ ผมใส่แผ่นเพลง Other Side เข้าไป แล้วกดปุ่ม นี่โคตรเท่เนี่ยครับ มันก็จะปล่อยสัญญาณ redstone 15 บล็อก พอเพลงจบแล้วเนี่ยแผ่นก็จะโดนดูดออก นี่เพลงจบแล้วแผ่นก็จะเข้ามาอยู่ใน hopper สามารถทำเป็นคาเฟ่ทำเป็นเพลง loop เรื่อยๆได้เลยครับ โคตรดี หมดกันแล้วครับผมสำหรับ snapshot นี้ ชอบฟีเจอร์ไหนในอัปเดตนี้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดอัปเดตใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่อัปเดตหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย